สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแซลมอนย่างซีอิ๊วกันนะคะ เราใส่เนยลงไปให้ทั่วนะคะ ให้กระทะร้อน แล้วเราก็ใส่กระเทียมค่ะ ลงไปประมาณ สามสี่ หัวนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ เราก็ผัดกระเทียมไปเรื่อยๆนะคะ สักครู่หนึ่งให้กระเทียมเหลืองนะคะ จากนั้นเราก็นำปลาแซลมอนที่ซับให้แห้งด้วยกระดาษแล้วนะคะ วางลงไปในกระทะค่ะ ปลาแซลมอนเนี่ยเราวางด้านที่ยังไม่ได้เป็นหนังลงไปก่อนนะคะ เราย่างปลาแซลมอนแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ไม่นานเพราะมันสุกง่ายมาก จากนั้นเราก็ใช้ซอสเทอริยากิเนี่ยราดลงไปข้างบนนะคะ เพื่อให้ซอสเนี่ยได้ซึมเข้าไปด้านล่างของตัวปลานะคะ จากนั้นเนี่ยพอเริ่มสุกใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ เราก็กลับค่ะเอาด้านหนังลงนะคะ จากนั้นเราก็ราดซอสเทอริยากิด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ชุ่มฉ่ำทั่วทั้งเนื้อตัวปลานะคะ รออีกแป๊บเดียวนะคะ แล้วเราก็เอาขึ้นนะคะ ใส่ในจานได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ โรยพริกไทยเล็กน้อยด้านบนเพื่อให้ได้กลิ่นค่ะ